จากเจ้าพระยาถึงอิรวดี เราจะพาย้อนไปศึกษาและทำความเข้าใจ รากฐานความคิด ความเชื่อ ทางพระพุทธศาสนา ผ่านเรื่องราววัฒนธรรม ประเพณี และวิถีชีวิตของชาวไทยและพม่า ที่ได้สืบทอดกันมา สวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheangnaNoi Studio สำหรับวันนี้จะมาอ่านพื้นที่ชีวิต จากเจ้าพระยาถึงอิรวดี ในตอนสู่ยุคพัฒนาในช่วงที่2 หลังจากการตัดวิปัสสนาออกไปจากหลักสูตรของสงฆ์ในช่วงรัชสมัยที่ 5 เนื่องจากรัฐบาลส่วนกลางค้นพบว่าวิธีการวิปัสสนาที่เป็นหลักการที่น่าเชื่อถือ วิปัสสนากลายเป็นวิชาเถื่อนที่คณะสงฆ์ส่วนกลางไม่รับรอง จนส่งผลต่อการถ่ายทอดหัวใจสำคัญของพระพุทธศาสนาเสื่อมไปจากสังคมไทยอย่างรวดเร็ว ปรากฏให้สอดคล้องกับบันทึกของพระเกจิอาจารย์ที่เริ่มใช้ชีวิตแสวงหาช่วงการเปลี่ยนแปลงปกครอง เช่นหลวงปู่มั่น ที่ต่างพากันบุกเบิกเส้นทางแห่งการปฏิบัติวิปัสสนาด้วยตนเอง จนเกิดกระแสการฟื้นฟูวัฒนธรรมวิปัสสนาในช่วงระยะหนึ่ง หลังจากมุ่งเน้นปฏิบัติอย่างเข้มข้นในป่าลึกในช่วงหลายปีของพุทธศักราช 2436 หลวงปู่มั่นและคณะออกเดินทางสั่งสอนวิปัสสนาทั่วแถบภาคอีสานเหนือ 30 ปีถัดมา ท่านพระพุทธศาสนิกชนตัดสินใจฟื้นฟูการปฏิบัติวิปัสสนาอย่างจริงจัง อีกราว 20 ปีต่อมา พระพิมลธรรม จึงได้เริ่มการสอนวิปัสสนาตามแนวทางของมหาสียดอ ท่ามกลางความสนใจอย่างล้นหลามของชาวไทยในขณะนั้น ประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของพระพุทธศาสนาไทยที่น่าสนใจจึงเริ่มต้นขึ้น ก้าวสำคัญของพระพุทธศาสนาไทย คุณไบรท์กล่าวว่า วัดมหาธาตุบริเวณท่าพระจันทร์ หลายคนที่เคยผ่านไปผ่านมาบ่อยๆ แต่จะมีสักกี่คนที่เห็นฉากสำคัญของประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของพระพุทธศาสนาไทย ซึ่งในปีพุทธศักราช 2495 พระพิมลธรรมได้ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดมหาธาตุท่านพยายามรื้อการวิปัสสนาในประเทศไทยอย่างจริงจัง โดยส่งศิษย์เอกคือพระมหาชาดกเดินทางไปปฏิบัติธรรมในศูนย์วิปัสสนาในเมืองย่างกุ้งเป็นเวลา1 ปีเต็ม เมื่อพระมหาชาดกจบหลักสูตร พระพิมลจึงเดินทางติดต่อกับรัฐบาลพม่า ในขณะนั้นซึ่งเป็นรัฐมนตรีอูนุ ขอให้จัดส่งพระภิกษุผู้เชี่ยวชาญมาสอนช่วยบุกเบิกวิปัสสนาในประเทศไทยอีกด้วย เมื่อคณะทั้งหมดได้เปิดการสอนในเรื่องวิปัสสนา เกิดกระแสความตื่นตัวในหมู่ของคนไทยอย่างกว้างขวาง ทางด้านวัดเองก็ต้องกักวิหารเพื่อออกเป็นห้องเล็กๆ เพื่อรับรองความต้องการของคนที่หลั่งไหลเข้ามาอบรม พระครูพิมลธรรมได้กล่าวว่า หลังจากนั้นสมัยของพระเจ้าสมเด็จมหาชาดกกลับมา สภาพุทธศาสนาทางพม่าได้ส่งและยอมรับวิชาวิปัสสนาของอาจารย์และส่งผู้เชี่ยวชาญด้านวิปัสสนามา2รูปแล้วมีการเปิดสอนในอุโบสถเป็นครั้งแรกที่นี่ไม่ถึง10คนมีคนปฏิบัติได้ผลและมีคนปฏิบัติกันเยอะมากขึ้นหลวงพ่อพิมลธรรมก็ให้สอนเป็นการใหญ่ก็เรียกว่าสอนในโบสถ์ทุกวันอาทิตย์และทุกวันพระและนั่งอยู่อย่างนั้นเป็นเรื่อยมาหรือตามระเบียงโบสถ์และในเขตฆราวาสในห้องเล็กๆโดยมีการประชุมไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ก็มากันไหนจะเป็นหลวงพ่อวัดอัมพวันซึ่งเป็นหลวงพ่อจรัญแล้วก็หลวงพ่อสดของวัดปากน้ำก็เสด็จมาเยือนในช่วงพุทธศักราช 2497 ถึงปีพุทธศักราช 2498 อย่างเป็นยุควิปัสสนากรรมฐานกำลังฟื้นฟู นี่คือช่วงสั้นๆที่วิปัสสนากรรมฐานกลับมามีบทบาทสำคัญในชาวพุทธในส่วนกลาง แต่แล้วในช่วงพุทธศักราช 2505 จอมพลสฤษดิ์ธนผู้เป็นนายกรัฐมนตรีมีการจับพระพิมลธรรมสึกออกจากข้อหาคอมมิชชั่นแม้แต่จะเป็นศาลพิพากษายกฟ้องแต่ก็แผนการขยายการวิปัสสนาในเรื่องนั้นทำให้ประเทศไทยมีการทำลายลงหลังจากนั้นก็ชะงักกันอีกครั้งอุดมการณ์ทางพุทธและรากฐานสำคัญในการวิปัสสนาจอมพลป.สฤษดิ์นั้นได้ผลักดันให้คนไทยเดินทางไปสู่วัตถุนิยมอย่างรวดเร็วภายใต้คำแนะนำและการดูของผู้เชี่ยวชาญฝั่งสหรัฐและธนาคารโลกมีการจัดทำแผนการพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติขึ้นตามที่คำขวัญที่บอกว่างานคือเงินเงินคืองานเงินคืองานบันดาลสุขและมีการกระตุ้นให้ทุกคนเร่งทำงานเพื่อทำมาหากินอยู่ดีของตนเองและสังคมในขณะเดียวกันผู้ที่ยึดมั่นในการเผยแพร่ธรรมก็สะดุดจุดที่แข็งแกร่งคุณไบรท์ได้กล่าวต่อว่าผู้ที่กล้าออกมาให้ความเห็นสวนทางกับจอมพลผู้ยิ่งใหญ่ในขนาดนั้นทำให้ท่านพุทธศาสนิกชนท่านจะเสนอคำขวัญที่บอกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรมท่านทำให้ทุกคนมุ่งทำมาหากินอย่างไร้ขอบเขตจะนำไปสู่ปัญหาทางสังคมและระบบนิเวศท่านเสนอว่าเราควรปฏิบัติตามเป้าหมายการทำมาหากินอย่างไร้ขอบเขตแต่ควรกินอยู่แต่พอดีหนังสืออย่างเช่นมัธมิกสังคมนิยมของท่านพระพุทธทาสขยายความในเรื่องการทำมาหากินอย่างพอดีเป็นหลักปฏิบัติที่สอดคล้องกับธรรมชาติเนื่องจากพืชสัตว์ทุกชนิดต้องบริโภคทรัพยากรที่เท่าจำเป็นแต่การสะสมและการบริโภคที่ล้นเกินไป และสังคมวัตถุนิยมสมัยใหม่ นอกจากจะเกิดความอดอยากขาดแคลน ระบบนิเวศนั้นไม่อาจรับรองความต้องการของวัตถุนิยมที่ไร้ขีดจำกัดได้ โดยท่านเสนอว่าทุกคนเลิกเอาส่วนเกิน และเลิกเอาส่วนที่บริโภคเกินจำเป็นบนพื้นฐาน ในที่สุดท่านก็ได้ประกาศออกมาให้โลกว่า อำนาจและวัตถุนิยมเป็นส่วนหนึ่งของปณิธานสำคัญอยู่ 3 ข้อ ในช่วงปีพุทธศักราช 2536 ซึ่งได้จัดพิมพ์หนังสือที่ชื่อว่าการพัฒนาที่ยั่งยืน ได้กล่าวเหตุการณ์ในการช่วยเร่งรัดพัฒนาในสังคม ในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ไว้อย่างนี้ว่า พอมีแผนพัฒนาเศรษฐกิจแห่งชาติฉบับที่ 1 ในช่วงปีพุทธศักราช 2504 จนถึงช่วงพุทธศักราช 2509 แล้วประเทศไทยที่ก้าวหน้าเข้าสู่ยุคพัฒนาอย่างแท้จริง การสร้างสาธารณูปโภค กับการที่สร้างให้ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะถนนหนทางที่ขยายไปทั่วประเทศไทย มีความเจริญเติบโตและก้าวหน้าทางวัตถุอย่างรวดเร็ว ประชาชนมีความรู้และพัฒนาสร้างสรรค์ความเจริญกันใหญ่ แต่สร้างสรรค์ความเจริญของเรามุ่งเน้นวัตถุ การสร้างตึกรามบ้านช่อง และสร้างถนนหนทางเป็นต้นผู้นำประเทศคือนายกรัฐมนตรี ก็ได้มีสารไปถึงคณะสงฆ์ขอความร่วมมือจากคณะสงฆ์ไม่ให้สอนหลักเรื่องสันโดษเพราะว่าเป็นการขจัดขัดขวางไม่อุดหนุนนโยบายการพัฒนาประเทศ ในฐานะประเทศไทยที่กำลังพัฒนาที่เป็นประเทศเล็กๆ ซึ่งอยู่ในกระแสพัฒนาของโลก เราก็เป็นไปตามเขา โดยเฉพาะคนไทยเราก็ได้กล่าวว่ามีค่านิยมในการที่เกิดตามความเจริญของยุคตะวันตกหรือประเทศอุตสาหกรรมอยู่แล้ว ฉะนั้นวิธีการพัฒนาของเราก็ดำเนินต่อไปตามประเทศที่เป็นประเทศอุตสาหกรรม เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วในตะวันตก ในขณะที่สารจากนายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ซึ่งได้กล่าวในที่ประชุม บอกว่าเมื่อวันที่ 18 เมษายน พุทธศักราช 2503 ข้อความดังกล่าวได้กล่าวว่า นี่เป็นเรื่องของรัฐบาล กระผมเองขอร้อง และเรื่องที่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีอยู่ทุกทาง และสามารถเลือกเอามาใช้ให้สอน และจูงใจให้คนประพฤติปฏิบัติ มีคำสอนที่มักน้อยที่บอกว่าสันโดษ ไม่อยากทำอะไร ก็ไม่อยากทำอะไร อย่างที่สอนกันไม่จำเป็นต้องไขว่คว้า ตายแล้วเอาไปไม่ได้ คำสอนนี้ไม่เหมาะกับยุคสมัยหนึ่ง แต่จะเหมาะสมกับยุคสมัยปฏิวัติ ซึ่งการไขว่คว้าหาความรู้หาความก้าวหน้า และในปีพุทธศักราช 2507 เป็นเพียง 3 ปีหลังที่ประกาศใช้แผนการพัฒนาเศรษฐกิจฉบับที่ 1 พระหนุ่มจากไชยา ซึ่งเริ่มมีชื่อเสียงได้รับนิมนต์มาแสดงในหัวข้อท่านเข้าใจธรรมะได้อย่างไร ในบทความที่ได้กล่าวไว้ ต้องขอให้เข้าใจเป็นพิเศษที่จิตว่างนั้นและหัวใจของธรรมะหรือหัวใจของพระพุทธศาสนา เพราะเราได้กล่าวไว้แล้วว่าหมดความยั่งยืนและนับถือเป็นจุดหมายปลายทางของพระพุทธศาสนา การทำงานด้วยจิตว่าง ทำงานให้ความว่าง คือเราทำงานตามหน้าที่และเป็นไปตามข้อปฏิบัติด้วยจิตที่ไม่นับถือ ไม่มีความรู้สึกนอบน้อมต่อวัตถุหรือตัวกู ไม่มีความรู้สึกที่มั่นคงและสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้ คงลักษณะเป็นเดียวกันคือ ตัวเราคือตัวเรา อย่างไรก็เรียกว่าจิตว่าง ว่างอย่างไร ว่างจากตัวกู หรือตัวเราที่มั่นคงและเป็นตัวเองนั้น ในขณะเดียวกันจิตว่างก็เต็มไปด้วยสติสัมปชัญญะและสติ ดังว่าชาวนาทำนา ทำด้วยจิตที่ว่างนั้น หมายความว่าขุดนาอยู่ท่ามกลางแดด เหงื่อไหลไคลย้อย แต่จิตว่าง ไม่มุ่งหวังว่าเป็นสิ่งที่ตนเองเป็นสิ่งที่หมด ถ้าเขาร้องเพลงไปพลาง ขุดนาไปพลางก็เรียกว่าทำนา หรือขุดนาด้วยจิตว่าง มันเลยสนุกสนานในการขุดนั่นเอง และรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมไปด้วยตัวเองมันยิ่งสนุกใหญ่ จิตก็ว่างใหญ่ โดยการทำนาโดยความสนุกนั่นเอง หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ได้กล่าวว่า ผมขอประทานโทษครับ ผมขอเปรียบเทียบกันให้กับผู้ฟังได้ฟังว่า แล้วเหมือนอย่างไรว่าเท้าจะพยายาม แล้วเทวเท้าจะใช้ในใบเล็กๆ ว่ามันจะลงหมด คือถ้ายังทำงานแล้วจิตมันจะว่างไม่ได้ ผมถือว่าอย่างนี้นะครับ ถ้าบอกว่าการทำงานด้วยจิตว่าง ผมมองไม่เห็นทาง ถ้าสอนแบบสรุปว่าการพ้นทุกข์ การกระทำให้จิตว่าง ไม่ยึดไม่มั่นอะไร ก็คือเท้ายังจบอยู่ หันมากวักมือกวักผม แล้วที่บอกว่าผมตามไปบวช ผมเชื่อแต่ถ้าใต้เท้าจะสอนอย่างไร เดี๋ยวผมจะกลับบ้านไปทำงาน แล้วก็จิตว่างๆนะลูก ผมทำได้ แต่นี่พูดว่าพระมันเป็นคนละโลกกัน จากข้อความคิดเห็นของทั้งสองฝั่ง คุณประชากรรมการฟังแล้ว ก็คิดเห็นว่าสิ่งสำคัญของการสะท้อนเรื่องราวของแก่นธรรมะ มันเหมาะกับฆราวาสหรือเปล่า หรือมันเหมาะเฉพาะกลุ่มคนเล็กๆ ด้วยคณะสงฆ์เท่านั้นถ้าเรามองตามหลักพระพุทธศาสนาจริงๆ การลดความโกรธ โลภ หลง หรือการใช้ชีวิตตามฆราวาสด้วย การที่เราจะฝึกให้ว่างเปล่า รู้จักฝึกให้ว่าง ต้องเอามาใช้ในชีวิตฆราวาสด้วย แต่ท่านอาจารย์คลึกฤทธิ์บอกว่าไม่ได้ ฆราวาสต้องใช้ชีวิตแบบฆราวาส ต้องโลภ ต้องโกรธ ต้องหลง ต้องหาเงินหาทอง ต้องอะไรแบบนี้ ต้องร่ำรวย อันนี้ก็ชัดเจนว่ากระบวนการทั้งสองอย่างนั้นขัดแย้งกันอย่างชัดเจน หลังสงครามโลกครั้งที่สองไม่นาน เราก้าวไปสู่การแยกความสำคัญระหว่างวิถีชีวิตดั้งเดิม ที่มีวัฒนธรรมอันกลมกลืนเป็นอย่างหนึ่งอย่างเดียว กับการแยกวิถีชีวิตที่ธรรมะออกจากชีวิตโลก จนทำให้เราแสวงหาครอบครัวที่กลายเป็นเป้าหมายที่สำคัญสูงสุด มงคลสูตรเป้าหมายของชีวิตของสังคมพม่า หลายคนคงเคยได้ยินว่าเมื่ออารยธรรมของคนไทยเหวี่ยงกลับไปอีกด้านหนึ่งจนสุดแรง ก็เป็นธรรมดาที่จะเหวี่ยงกลับมาให้อยู่ฝั่งตรงข้าม หลังจากช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อก้าวเจริญไปสู่การพัฒนาที่ขัดแย้งกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น แรงเหวี่ยงที่กลับมาเป็นอารยธรรมที่สอดคล้องกับความจริงของธรรมชาติก็เกิดขึ้นควบคู่กันไป พม่าหลังจากเกิดเป็นอาณานิคมของอังกฤษมากกว่า 50 ปี กลายเป็นสมรอันดุเดือดที่สุดของสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อฝ่ายพันธมิตรพยายามสกัดไม่ให้ญี่ปุ่นรุกข้ามอินเดียและจีนตอนใต้ พระพุทธศาสนาซึ่งภาวะเสื่อมถอยลงตั้งแต่อังกฤษปกครอง ยิ่งเผชิญวิกฤตอย่างหนักในภาวะสงครามที่เต็มไปด้วยความอดอยาก ขาดแคลน แต่ขณะเดียวกันชนชั้นกลางของพม่าจำนวนหนึ่ง เริ่มหันเข้าหาวัฒนธรรมวิปัสสนาที่ถูกรื้อฟื้นกันมาตั้งแต่พระเจ้ามิงดง เมื่อสมัยสงครามโลกจบลง พม่าได้รับเอกราชคืน หลังจากตกเป็นอาณานิคมมากกว่า 60 ปี ปัญญาชนชาวพม่าพบว่าพวกเขายืนอยู่บนทางแยกระหว่างการพัฒนาวัตถุที่ทั่วโลกกำลังตื่นตระหนก และวิถีแบบที่ช่วยในการหล่อหลอมพวกเขามาเนิ่นนาน และเพื่อการแสวงหาการเดินทางที่เหมาะสม ปัญญาชนชาวพม่าได้กลับไปตั้งคำถาม และมองถึงเป้าหมายชีวิตของสังคมอย่างจริงจัง ในวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2490 วิทยุย่างกุ้ง ประกาศจุดยืนอย่างองอาจ มงคลสูตรทำให้เราอยู่อย่างเรียบง่าย ไม่ต้องมีฐานะสำคัญสูงส่งในสายตาของคนชาวโลก ทว่าระลึกลงด้วยความต้อยต่ำ ทำให้จิตใจของเรานั้นอยู่เหนืออำนาจ และมีความภาคภูมิแบบโลก นี่คือเหตุผลที่เรายิ้มหัว เมื่อฝรั่งพากันดูถูกกระท่อมไม้ไผ่ของเรา เราเกิดมาและกินอยู่อย่างเรียบง่าย จิตที่ตั้งอยู่ในศรัทธาต่างหากที่ทรงคุณค่าเหนือสิ่งใด หลังจากนายพลอองซานถูกลอบสังหารพร้อมคณะรัฐมนตรีและผู้นำชนกลุ่มน้อยรวม 9 ชีวิต อูนุหนึ่งในคณะได้เรียกร้องเอกราชและจำเป็นต้องเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีแทน อุนุประกาศนโยบายสังคมนิยม ภายใต้หลักการที่รัฐบาลนั้นจัดการและดูแลปัจจัยในการดำรงชีวิตให้แก่ประชาชน เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสพัฒนาตน เข้าถึงความจริงสูงสุดของธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ แม้รัฐบาลอุนุจะไม่ประสบความสำเร็จในการพัฒนาชีวิตให้เป็นอยู่ทางด้านวัตถุอย่างที่ตั้งใจ แต่ผลงานสำคัญส่งผลต่อพม่าถึงปัจจุบัน คือการส่งเสริมพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะการวิปัสสนาอย่างจริงจังทั่วประเทศ ในปีพุทธศักราช 2497 รัฐบาลอุนุ ได้มีการจัดงานสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่ 6 โดยเชิญผู้แทนจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นไทย กัมพูชา ลาว และศรีลังกาเข้าร่วม คุณป๊อปเองก็ได้สำรวจอนุสรณ์และประวัติศาสตร์แห่งพระพุทธศาสนาที่เมืองดากองไว้อีกว่า คุณป๊อปเองได้กล่าวว่ามีถ้ำของวิปัสสนาคูหาจำลอง สร้างเลียนแบบถ้ำที่เหมือนการวิปัสสนาพระไตรปิฎกในครั้งที่ 1 ห้องประชุมที่ทันสมัย ซ่อนอยู่ภายใต้ที่รวมคนได้ถึง 5,000 คน รอบข้างสร้างที่พัก ห้องทำงาน โรงและเจดีย์กาบาเอเพื่อเป็นอนุสรณ์ของงานสำคัญครั้งนี้ การสังคายนาดำเนินไปได้ 2 ปี ก็เปรียบเทียบกับพระไตรปิฎกในภาษาต่างๆ เพื่อคัดเลือกให้ถูกต้องตามฉบับที่รวมมา รัฐบาลไม่เพียงทุ่มเทแต่ยังมีการประชาสัมพันธ์ เชิญชาวพม่าทั่วประเทศเข้าร่วม ทั้งหมดนี้เพื่อพระพุทธศาสนาเป็นอุดมการณ์หลัก ให้หล่อหลอมชาวพม่าตลอดจนชนกลุ่มน้อยที่เป็นหมวดหมู่เข้าร่วมกันไม่ไกลจากถ้ำมากนักก็มีการตั้งศูนย์วิปัสสนามเหสีขึ้น หัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐอุนุในสมัยรัชกาลของอุนุนั้นราว 60 ปี วิปัสสนาถูกเน้นย้ำให้เป็นรากฐานใจความสำคัญของพระพุทธศาสนา จนกลายเป็นฆราวาสผู้ปฏิบัติวิปัสสนาอาจได้รับความเคารพนับถือมากกว่าพระสงฆ์บางรูปที่ต้องศึกเพียงแค่ปริยัติเท่านั้นนโยบายส่งเสริมการวิปัสสนายังส่งผลให้ข้าราชการทั้งหมดในบันทึกอดีตของราชการในสมัยนั้น ระบุว่าแรงกดดันจากนายกส่งผลให้หัวหน้าในส่วนราชการ จนทำให้ทุกคนเริ่มวิปัสสนา และต่อเข้าราชการทุกคนยังต้องรับอนุญาตให้เลิกงานก่อนกำหนดครึ่งชั่วโมง หากต้องใช้เวลาในการวิปัสสนาธรรมอีกด้วย นอกจากนี้การตั้งศูนย์วิปัสสนาของรัฐอุนุยังจัดตั้งงบประมาณสนับสนุนศูนย์วิปัสสนาทั่วประเทศตามจำนวนคนที่เข้ารับการอบรมเป็นประจำปี การเผยแพร่วิปัสสนาในยุคของอูนุนั้น นอกจากจะเกิดนโยบายที่ส่งการปฏิบัติวิปัสสนาอย่างรวดเร็ว อีกส่วนหนึ่งผลงานมาจากการนำเสนอวิปัสสนาในฐานะการเป็นส่วนหนึ่งของความทันสมัย กลายเป็นกระแสที่ตื่นตาตื่นใจและพัฒนาจิตใจของคนทั่วประเทศ ปัจจุบันนี้ศูนย์วิปัสสนามเหสี สาขามากกว่า 30 แห่ง กระจายไปทั่วพื้นทั่วประเทศ โดยศูนย์เหล่านั้นได้อบรมและปฏิบัติวิปัสสนาให้แก่ชาวพม่าเป็นจำนวนกว่า 1 ล้านคน ดร.องซาน กรรมการฝ่ายปฏิบัติและศูนย์วิปัสสนามเหสีในเมืองย่างกุ้งณขณะนั้นกล่าวว่า ความเจริญของเราไม่ว่าจะเป็นวัดที่สร้างมาทั้งทางศีล ทางทาน และการปฏิบัติภาวนาครบถ้วนแล้ว ถ้าย้อนกลับไปราว 150 ปีถึง 200 ปีก่อน ต้องถือว่าศาสนาในพม่ายังไม่เจริญเท่าที่ควร เพราะในช่วงนั้นวิปัสสนาภาวนายังไม่แพร่หลาย ตอนนี้ถึงบ้านเมืองจะพัฒนาด้วยวัตถุมากขึ้น แต่จำนวนคนที่วิปัสสนาก็ยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หรือพูดว่าคนที่ทั้งทาน ศีล และภาวนาครบถ้วนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในปัจจุบัน แนวทางการสอนที่ข้ามเข้ามาแต่เปลือกนอก และมุ่งตรงไปที่การปฏิบัติ ซึ่งทุกคนสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง การที่ทำวิปัสสนากลับมาเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตพม่าทั่วไป ปัจจุบันทุกช่วง วันหยุดและปิดเทอม วัยรุ่นพม่าโดยเฉพาะผู้หญิง มักทำการวิปัสสนาเป็นกลุ่มๆ การวิปัสสนาในวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องเฉพาะของพระภิกษุเท่านั้น แต่เป็นสิ่งหนึ่งของพม่าทุกคนที่ได้สัมผัสสำหรับเทคนิคนี้ระบุว่าการทำจิตใจให้เป็นสมาธิระดับสูงไม่ใช่สิ่งจำเป็น เพราะเพียงสมาธิขั้นต้นก็เพียงพอ และเข้าถึงกระบวนการวิปัสสนา อันทำให้ฆราวาสทั่วไปทำมาหากินในสังคมที่ปกติและวิปัสสนาจนบรรลุผลได้ นี่คือข่าวอันสูงส่ง อันดึงดูดใจสำหรับชาวพม่าที่มีชีวิตผูกพันกับศาสนามากกว่า 2,000 ปี ตอนนี้พม่ามีประชากรทั้งหมดประมาณ 54 ล้านคน คนที่บวชเป็นพระประมาณ 400,000 เท่านั้น และคนที่บวชเป็นพระต้องศึกษาปริยัติและปฏิบัติควบคู่กัน ซึ่งเป็นงานที่หนักมาก ทำให้คนสนใจศึกษาธรรมะจำนวนหนึ่ง ไม่กล้าก้าวเป็นและไปรับภาระนี้ศูนย์วิปัสสนาลักษณะนี้เข้าที่จะถ่ายทอดการวิปัสสนาให้แก่คนส่วนใหญ่ ซึ่งเลือกที่จะใช้ชีวิตเป็นฆราวาสผู้ปฏิบัติเท่านั้น ขณะที่วัดของพระพุทธศาสนามีภารกิจหลากหลายในด้านสังคมการศึกษา เผยแพร่ธรรมะ ประเพณี พิธีกรรม ตลอดจนกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับชุมชนนานาชนิด องค์กรที่เข้ามาในส่วนใหม่ อย่างศูนย์วิปัสสนา กลับมีจุดเด่นสำคัญอย่างหนึ่ง ก็คือการถ่ายทอดวิการวิปัสสนา เพื่อให้บรรลุถึงความจริงสูงสุดหรือนิพพาน ส่วนกิจกรรมอื่นๆ เช่น การทำทาน รักษาศีล ตลอดจนพิธีกรรมต่างๆ อันเคยเป็นแบบแผนของพระพุทธศาสนา แต่ลดความสำคัญลง เพื่อทุ่มเทเวลาและทรัพยากรทั้งหมดให้แก่การวิปัสสนาอย่างเต็มที่ ท่ามกลางความโกลาหลของโลกวัตถุนิยม ชาวพม่าต้องพบผ่านตั้งแต่สมัยของอาณานิคมตะวันตก จนสมัยสงครามโลกอันโหดร้าย มวลชนชาวพม่าไม่สามารถเลือกการดำเนินชีวิตโลกควบคู่ไปกับการมอบเวลาว่างทั้งหมดให้กับการวิปัสสนา เพื่อเข้าสู่ความจริงของธรรมชาติในช่วงชีวิตนี้ จึงกลายเป็นเป้าหมายของมวลชนที่มีพลังการเมืองอย่างปฏิเสธไม่ได้พม่ากับสังคมวัตถุนิยม ฟิลิป ชูมาเกิล นักเศรษฐศาสตร์ทางเลือกคนหนึ่ง ได้รับผลงานอันลือลั่น สรุปการทำงานของรากฐานการปรึกษาเศรษฐกิจของรัฐบาลอุนุเอาไว้ว่า แม้ดูเหมือนพม่าจะไม่ได้รับคำแนะนำจากผมไปใช้มากเท่าไหร่ แต่ผมกลับได้เรียนรู้สิ่งที่มีค่าจากพม่า และในช่วงเดือนมกราคม พุทธศักราช 2498 ชูมาเกิลขอลาพักงานประจำในประเทศอังกฤษ เพื่อเดินทางไปพม่าตามคำเชิญของรัฐบาลอูนุ เขาเล่าในจดหมายว่า ผู้หนึ่งที่เต็มไปด้วยความเปี่ยมความสุข ทุกสิ่งที่เคยได้ยินและฟังเกี่ยวกับเสน่ห์และชีวิตชีวา ล้วนเป็นความจริง วิถีชีวิตของพวกเขาแปลกมาก เต็มไปด้วยความเลื่อมใส ความซื่อสัตย์ที่ผมไม่เคยพบมาก่อน ทั้งการฟ้อนรำอันน่าร่าเริง บุคคลสง่างาม และสังคมสงบเยือกเย็นน่าชื่นชมยิ่ง ไม่นานชูมาเกอร์ได้รับบทเรียนแรกจากชาวพม่าว่าพม่าไม่ได้ยากแคลนแต่อย่างใด ตัวเลขรายได้ประชาชนบ่งชี้ ความเชื่อของนักเศรษฐศาสตร์ตะวันตกที่ว่า ปริมาณสินค้าและบริการสะท้อนถึงความสุขของผู้คนในสังคม กลับกลายไม่เป็นแบบนั้น ที่จริงดินแดนแห่งนี้ แม้หนทางจะเต็มไปด้วยผู้คนที่ยากไร้วัตถุ แต่พวกเขากลับไม่เดือดร้อนอะไร ซ้ำยังเต็มไปด้วยความสงบเยือกเย็นทางจิตใจอย่างน่าประหลาด ชูมาเกิลพบข้อสรุปทั้งหมด และสร้างสังคมตะวันตกที่เขากล่าวมา เชื่อว่าความสุขคือการบริโภค ยิ่งบริโภคสินค้านานาชนิดได้มากเท่าไหร่ มนุษย์น่าจะมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน พม่าเห็นความสุขกับเรื่องราวการพัฒนาจิตใจให้เข้าถึงความจริงของธรรมชาติ สำหรับชาวพม่า วัตถุไม่ได้สำคัญมากไปกว่าปัจจัยการดำรงชีวิตเท่านั้น ความคิดเช่นนี้ทำให้ชาวพุทธในพม่ามีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย อาศัยวัตถุเท่าที่จำเป็น ไม่มุ่งเสพ ไม่มุ่งสะสมจนเกินไป สังคมไม่มุ่งเน้นการแข่งแย่งชิงดี แต่เต็มไปด้วยความเมตตาปราณีระหว่างกัน ทั้งยังทำลายทรัพยากรธรรมชาติเพียงเล็กน้อย และเมื่อประกอบกับจำนวนประชากรที่จำนวนเพิ่มขึ้น ย่อมมีระบบนิเวศสามารถรับรองมนุษย์ได้อย่างสมดุล ในขณะที่สังคมตะวันตก ซึ่งเชื่อว่าการผลิตและบริโภคให้มากขึ้น กลับเต็มไปด้วยความเครียดและการแข่งแย่งแข่งขัน โดยเฉพาะปัญหาทรัพยากรและระบบนิเวศ ซึ่งกำลังกลายเป็นปัจจัยสำคัญเพื่อความอยู่รอดของมนุษย์ ยิ่งเกิดขึ้นทุกวันในขณะที่ระบบเศรษฐกิจอันคุ้นเคย ที่ใช้ทรัพยากรมากขึ้น เพื่อให้บรรลุความต้องการสูงสุด ชูมาเกลบอกกับตัวเองว่าพบระบอบเศรษฐกิจที่ใช้ทรัพยากรน้อยที่สุด แต่สามารถผลิตความพึงพอใจอย่างชัดเจนและสูงสุด แต่ปัญหาสำคัญที่ชูมาเกลพบว่าพม่าบางส่วนกำลังเริ่มก้าวไปพัฒนาตามตะวันตก โดยละทิ้งมรดกสำคัญของพุทธไปอย่างไร้คุณค่า เขาบันทึกไว้ว่าเป็นประโยชน์มหาศาลสำหรับผมที่เข้ามาเห็นความเป็นตัวตนในโลกของวิถีอื่น ในพม่า ผู้คนมีความสุขเพียงเพราะเขาต้องการวัตถุเพียงน้อยนิด ความจริงก็คือช่วยกระตุ้นและเตือนชาวพุทธในหลายประเทศไม่ค่อยสนใจต่อศาสนาและคุณค่าทางจิตใจ อันเป็นมรดกสำคัญต่อพวกเขา แต่การกระตือรือร้นรับเอาวิถีชีวิตที่วัตถุนิยมอย่างรวดเร็ว ก่อให้พวกเขาทิ้งชีวิตของบรรพบุรุษ โดยเห็นว่าเป็นเส้นทางอันล้าหลังพ้นสมัย หวังว่าพวกเขาได้พิสูจน์อย่างรอบคอบเสียก่อน ว่าที่สุดเส้นทางของการพัฒนาเศรษฐกิจสมัยใหม่ จะพาพวกเขาไปแห่งหนใด น่าเสียดายที่คำแนะนำของชูมาเกลได้รักษาหัวใจและระบบดั้งเดิมเอาไว้ ดูเหมือนจะเป็นการไม่ยอมรับความสนใจและระบอบของรัฐบาลของพม่า ซึ่งหลายคนเรียนจบจากต่างประเทศตะวันตกมา ก่อนที่ออกจากพม่า ชูมาเกลได้มีโอกาสศึกษาวิปัสสนา ซึ่งก่อนนี้ถือว่าเป็นหัวใจและวิถีชีวิตของวัฒนธรรมของพม่าอย่างจริงจังจนดูเหมือนว่าเขามีโอกาสที่จะเปิดประตูเข้าสู่อินแดนอันยิ่งใหญ่ อย่างที่พุทธิปัญญาไม่สามารถนำพาไปได้ การบันทึกของเขาสรุปเรื่องราวของชีวิตพม่า เอาไว้ว่าผมเดินทางมาพม่าอย่างนักแสวงหาผู้กระหาย นี่ผมเองได้พบบ่อน้ำอันเย็นฉ่ำและล้ำลึก เรื่องราวของพม่าเห็นภาพและพยายามว่าวัฒนธรรมชาวพุทธตั้งแต่ความเคลื่อนไหวกระบวนการวิปัสสนากรรมฐานของฆราวาสจนไปถึงการพยายามนำเสนอเศรษฐกิจและค่านิยมแบบสมัยใหม่ แต่ส่วนหนึ่งของเมืองไทยเรานั้น ภาพที่เห็นกลับกลายเป็นการเดินทาง ห่างไกลจากวัฒนธรรมพุทธ และนำไปสู่กระแสพัฒนาทางวัตถุอย่างต่อเนื่อง เราอาจคงเปรียบเทียบหรือชี้ชัดไปยังหนทางอันดีงาม หรือผิดพลาดอย่างล้มเหลว สิ่งที่เราทำอาจเป็นเพียงการไล่เรียงให้เห็นว่าเหตุปัจจัยใดบ้าง ที่นำเราไปสู่สภาพที่เป็นอยู่ปัจจุบัน โดยเพียงว่าวันหนึ่งเราอาจจะนั่งลงและไตร่ตรองนึกหาหนทาง ถึงอนาคตอย่างรอบคอบกันอีกครั้ง สำหรับเรื่องจากเจ้าพระยาถึงอิรวดี ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ